วันนี้พามาดูการทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ เรามีโอกาสได้กินครั้งแรกค่ะ ก็เลยอยากมานำเสนอให้ทุกคนดูนะคะ พอดีว่ามีร้านเปิดใหม่ที่พานทอง เราก็เลยขับรถผ่านทุกวัน เห็นคนเยอะทุกวันเลยก็เลยอยากชิมดูเพราะว่าไม่เคยกินนะคะ ก็เลยลองแวะมาชิมดู ร้านก็จะมีน้ำซุปให้เลือกนะคะ แล้วก็มีเครื่องให้เลือก เป็นน้ำใสเย็นตาโฟต้มยำ ต้มแซ่บนะคะ แล้วก็เย็นตาโฟต้มยำ ส่วนไส้ที่เป็นไส้แป้งปากหม้อนะคะ ก็จะเป็นกุ้ยช่าย ถั่วหวาน ถั่วงอก วุ้นเส้น หน่อไม้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้าวโพดนะคะ ร้านก็คือจะเป็นร้านของคุณครูนะคะ แล้วก็จะมีพนักงานเป็นน้องนักเรียนนะคะ ร้านจะเปิดหลังเลิกเรียนค่ะ หลังเลิกเรียนน้องๆก็จะมาสแตนบายที่ร้านนะคะ พนักงานก็คือเป็นเด็กนักเรียนก็คือมีเยอะมาก เห็นเขาบอกว่าใครอยากทำคุณครูก็รับหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้ถั่วหวานนะคะ รสชาติก็เหมือนสาคูไส้หมูเลยค่ะ เหมือนเลยค่ะ แต่ไม่มีหมู 2 ตัวก็ 5 บาทนะคะ ถ้าสั่งเพิ่มนะคะ ปกติชุดหนึ่ง 50 บาท จะเลือกได้ 6 ตัว ถ้าพิเศษก็ 60 บาทนะคะ น้องๆก็จะค่อยๆทำทีละหน้านะคะ <laughs> ไม่ใช่ทีละหน้าสิ ทำทีละชิ้นนะคะ ที่เป็นแต่ละไส้นะคะ ถ่ายคลิปแล้วก็ขออนุญาตน้องแล้วนะคะ นั่งรอว่างๆนะคะ เพราะว่าการทำค่อนข้างใช้เวลานิดนึง ก็เลยเอาเวลามาถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูนะคะ เราสั่ง 2 ชุดก็คือต้อง 12 ตัว ทั้งหมดมี 6 หน้า 6 ไส้ เราจะเลือกไส้อะไรก็ได้ แต่เราเลือกทั้ง 6 เลย เพราะว่ายังไม่เคยกินสักไส้เลย ต่อไปไส้วุ้นเส้น น้องๆเขาใจเย็นมากนะคะ ถ้าเป็นเราก็คงใจร้อนกว่าไฟแล้ว มือต้องนิ่งนะคะ ถ้าไม่นิ่งเดี๋ยวแป้งหก ในส่วนของน้ำซุปนะคะ เขาจะมีเครื่องให้เลือก เครื่องก็จะมี หมูเด้ง ลูกชิ้น ตีนไก่ เลือด กระดูกหมู จำได้แค่นี้ <laughs> แล้วก็ที่สั่งไปนะคะ ตอนนี้ของคุณโจเขานะคะ เขาสั่งน้ำซุปต้มยำใส่เลือด ตีนไก่ แล้วก็หมู แล้วก็ลูกชิ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตีนไก่นะคะ ส่วนของเรานะคะ ของเราจะเป็นน้ำซุปต้มยำเย็นตาโฟค่ะ นี่ค่ะ เราสั่งลูกชิ้นหมูเด้งแล้วก็กระดูกหมูนะคะ 1ชุดก็ประมาณนี้ค่ะ ติดใจไส้ถั่วหวานนะคะ มีสั่งไส้ถั่วหวานเพิ่มด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หมดทุกอย่าง